การลอยกระทงมีวัตถุประสงค์หลักซึ่งเป็นที่ทราบกันทั่วไปอยู่2ประการกล่าวคือ 1. ลอยกระทงเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ทรงประดิษฐานไว้ให้ชาวโลกสักการะบูชาณริมฝั่งแม่น้ำนัมมทาประเทศอินเดีย 2. ลอยกระทงเพื่อขอขมาต่อแม่น้ำลำคลองซึ่งเราเรียกด้วยความเคารพว่าพระแม่คงคาวัตถุประสงค์ทั้งสองประการนี้หากถอดความหมายระหว่างบรรทัดออกมาสู่การปฏิบัติที่มีประโยชน์จริงๆก็สามารถตีความได้ว่าการบูชารอยพระพุทธบาทที่ดีที่สุดก็คือการลงมือปฏิบัติตามคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงประทานเอาไว้ให้อย่างที่พระองค์เคยตรัสเอาไว้ว่าผู้ใดก็ตามที่มีความเคารพรักในตัวเราขอให้เขาผู้นั้นจงปฏิบัติธรรมเพราะผู้ใดก็ตามที่เห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นเราส่วนการบูชาพระแม่คงคาที่ดีที่สุดก็คือการอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมด้วยท่าทีที่เป็นกัลยาณมิตรไม่ใช่โดยท่าทีของผู้ที่ต้องการพิชิตธรรมชาติคมธรรมประจำวันนี้ก็คือบูชารอยพระพุทธบาทด้วยการปฏิบัติธรรมบูชาแม่น้ำด้วยการปกป้อง